ตอนนี้ติดเชื้อกระจายอยู่ก็มี7คน ในส่วนของดอนแก้วมีจาก7คนเนี่ยมีอยู่ชุดหนึ่งเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสวนดอกมหาราชนะฮะแล้วมาติดครอบครัวอยู่ในค่ายทหารนะฮะตอนนี้ก็ กักตัวอยู่ในค่ายทหารนะในส่วนของหมู่บ้านมีอีก3คนนะครับตอนนี้ก็เราดูแลอยู่กลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยนะครับที่ตอนนี้ที่เราตรวจเช็คก็12คนแล้วก็มีข้อมูลที่เข้าในพื้นที่ที่มารายงานตัวกับผู้ใหญ่บ้านนะฮะกำนันผู้ใหญ่บ้านอีก15คนรวม94คนที่ตอนนี้ที่อยู่ ในความดูแลของเราอยู่นะครับเพราะว่าของเราดูแลกันมาตลอดนี่จะใช้ Home Quarantine ค่อนข้างได้ผลฮะ อย่างอ้อนกับหมอโจเนี่ยนะครับเป็นตัวหลัก แล้วก็มีทีมอสมที่เรา ใช้กันเป็นประจำเนี่ยนะฮะก็คือพื้นที่ใครพื้นที่มันนะก็มีอ้อนเขากับหมอโจก็ตั้งเป็น Fast Team นะครับคือการดูแลเนี่ยประมาณ 3-5 คนที่จะมีทีมแต่ละทีมนะมันจะมีทีมทั้งเคลื่อนที่เร็วแล้วก็ทีมเข้าไปตรวจสอบนะครับและทีมเข้าไปตรวจเป็นประจำนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งกันเป็นโซนนะครับเป็นโซนในพื้นที่นะว่าโซนไหนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ Home Quarantine เนี่ยผมว่าในส่วนของดอนแก้วเนี่ยเราว่าเราได้ผลดีกว่าที่จะ ให้ไปกักตัวในส่วนที่มันรวมนะฮะแต่เราก็พื้นที่ เราก็เตรียมไว้ตอนนี้เราก็เตรียมพื้นที่ไว้อยู่แต่ก็มันยังไม่ถึงขั้นที่ จะต้องไปอยู่รวมนะครับก็ ส่วนหนึ่งนะครับเราก็เตรียมประเภทหอพักนะครับกับโรงแรมบ้างนะครับเตรียมไว้นะครับ ถ้ามีได้กักตัวเนี่ยโดยที่เจ้าตัวยินยอมนะครับที่จะจ่ายตังเองเนี่ยนะครับก็เราเตรียมไว้ให้นะครับพื้นที่แต่ถ้า ยังไงนะครับที่มันยังไม่สามารถที่เขาไม่อยู่ไม่ได้เราก็เตรียมพื้นที่ไว้ตอนนี้ก็คือ ที่วัดพระนอนกุฏิพระนั่นแหละแต่มันเป็นสำหรับที่บวชภาคฤดูร้อนนะครับเพราะว่ามันกว้างนะฮะศาลามันกว้างเราก็เตรียมพื้นที่ไว้ให้อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการหนักเท่าไหร่ แต่ว่าของดอนแก้วเราถ้า อาการหนักเนี่ยเราก็ส่งโรงพยาบาลสนามคือมันพร้อมอ่ะแล้วมันใกล้ด้วยนะครับมัน ไปแค่กิโลเดียวนะฮะที่จะไปถึงโรงพยาบาลสนามเรื่องของแมสไม่น่ามีปัญหาเพราะเราได้มาค่อนข้างเยอะๆแล้วก็แจกไปทั้งทุกหมู่บ้านหมดเลยทั้งแอลกอฮอล์ทั้งเจลทั้งแมสนะฮะแล้วก็ ตัวอ่างล้างมือเนี่ยตรงล้างมือนี่เราก็ตั้งไว้ในตำบลไว้ตอนนี้ก็จุดที่สำคัญสำคัญเราก็ตั้งไว้หมดนะครับแล้วก็ให้พื้นที่แต่ละพื้นที่ก็ติดตั้งกันเอง นะในเรื่องล้างมือ